ในเกม99คืนในป่าพวกเราเคยสร้างป้อมปาการด้วยต้นไม้มาแล้วหรือจะเป็นกำแพงสุดแน่นหนาเราก็สร้างมาแล้วแต่ฉันอยากรู้ว่าถ้าเกิดเราเอาชั้นวางของมาสร้างเป็นป้อมปาการหลักมันจะเป็นยังไงจะเป็นยังไงก็แย่ละสิโหยคิดได้ยังไงเอาที่วางอาหารมาเป็นป้อมมันจะเป็นไปได้เลยโอ้โหไม่ลองก็ไม่รู้แต่อยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ ไดก,ก่อนจะไปดูกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับตอนนี้ก็จะถึง1 5ึ0 0 0 0ซับกันแล้วและถ้ากดกันแล้วเนี่ยไปรับชมกันเลย let's go, <S Let s go! <S เอาละและในตอนนี้เราก็มาอยู่ในป่าก,กันแล้วนะครับทุกคนไปแล้วและนี่เลยอันนี้คือชั้นวางของที่เราพูดถึงกันว่าเราจะเอามาใช้เป็นการสร้างฐานทัพป้อมปราการในวันนี้อยป้อมปราการด้วยชั้นวางของฟังแล้วน่าจะดูแบบว่าแข็งแกร่งใช่ไหมไม่ได้ โี้ยโอ้โหดูถูกฉันวางของกันมากเกินไปแล้วนะเดี๋ยวฉันจะแสดงให้ดูว่าฉันวางของน่ะมันแข็งแกร่งแค่ไหนโออยากรู้เหมือนกันแหละรีบีบวางเลยเอาแหละก่อนอื่นต้องกะขนาดซะก่อนก็ประมาณนี้ก็โอเคนะจิกี้ตรงขอบนี้พอดีขอบนั้นหรอไม่ใหญ่ไปหน่อยเหรอเอ็นเจไม่นะโอยโอเคโอเคเอาขอบนั้นก็ได้เอาล่ะงั้นฉันไปดีกว่าหาเหล็กใช่แล้วแหละเพราะว่าการที่จะสร้างเจ้าชั้นวางของเนี่ยเราจะเป็นถ้าต้องใช้เหล็ก2ชิ้นต่ออันเลยนะใช่แล้วเพราะฉะนั้นหน้าที่ของฉันวันนี้ก็คือการหา เหล็กยับยับเยินๆฝากด้วยนะ J, เอ็นเจหาเหล็กยับยับเยินๆเลยได้เลยไม่ต้องห่วงพูดจะห่วงหน่อยก็ได้เฮ้ยไม่ต้องห่วงอยู่แล้วเธอเป็นแอสซิสซินระดับเทพโอ้แอสซิสซินก็าพากยได้เหมือนกัน <c oughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะทําการคราฟเจ้าชันวางของนี่ลัวๆเลยตอนนี้เรามีเหล็กทั้งหมด134ชิ้นพูดจะเพิ่มมันเยอะกว่าที่คิดนะใช่แล้วแต่คราฟเผอแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมดแล้วเอ็นเจก็จริงแฮ่เชลี์นี่เลยคราฟไปลัวๆโอ้หไม่เคยคราฟลัวขนาดนี้มาก่อนยังเจ๋ง นี่แตะเยอะขนาดนั้นคิดว่าจะขับออกมาได้เท่าไหร่ได้กี่ชั้นเชียวออองั้นเดี๋ยวฉันนับให้เลยละกันนับไปวางไปการวางเนี่ยก็จะต้องวางชิดๆกันด้วยไม่อย่างนั้นแล้วก็มันไอ้เจ้าพวากตัวร้ายเนี่ยมันอาจจะเข้ามาตังซอกได้จริงของนายเดาเป็นเดน็ดอีกแล้วสงสัยจะลัางไม่ค่อยดีเฮ้ยแล้วคืนนี้โดนบุกคมปมด้วยะ้วย ปเดนคือเรายังเปิดแบบไม่ไม,ไม่ไม่เต็มใช่ไหมอ่ะใช่แล้วถ้าเธอเจอเชื้อเพลิงก็เอามาใส่ใส่บังก็ได้นะเอ็นเจโอเคเหมือนว่าดูเหมือนว่าเชื้อเพลิงของพวกเราจะเริ่มไล่หลอไปเรื่อยๆเอาละตรงนี้ตรงนี้ก็มีคนเปิดแล้วอ่ะเฮ้ยมืดแล้วผมไม่มาไล่ฉันหรอกมั้งโอ้ยคืนนี้โดนบุกแคมป์นี่นะเออถึงจะโดนบุกแคมป์ฉันก็ไม่สนใจเพราะหน้าที่ของฉันคือการสร้างป้อมป,ป้งการสุดแข็งแกร่งจากชั้นวางของ อุ้ยโอ้ยโอเดี๋ยวนะเปิดมาก็โดนยิงเลยอุ้ยหมามันเกิดมาได้กัดตูดฉันเออโอ้ยไม่กูกันอะไรขึ้นเนี่ยฉันฉันตนเจ้าพวกชนเผาไล่ยิงแล้วฉันก็วิ่งหนีมาโดนแบทแทร็ปของใครที่วางไว้ก็ไม่รู้อ๋อแค่นี้ฮะฮะอ๋อมันน่าจะแบบว่ามันตัวอะไรมันวางกันไว้อะป่ะเอเจเธอเป็นคนวางแบทแทร็ปไว้อย่างนั้นเหรอ นัน่นไงเจ้าหนูก็โดนแบทแทบของเธอเหมือนกันหน่อยแด้เอ็นแบแทบของเธอทําพิษกับเพื่อนร่วมทีมแล้ววิ่งมาทําไมกับตรงนี <t <t um uh <t um> <t um> um ้ไแม่้าใจเยือก um um> um> um um)> ็ฉันวิ่งหนีมาจากตรงโน้นนะสิโอ้นายนี่คือแบบตายอนาถมากเลยชิคกี้ตายที่แบทแทบของฉันเนี่ยแล้วบอกเลยนะถ้าตายฉันเท่มากเลยเมื่อกี้นี้ลอยมาแบบว่าศพกระเด็นนะ อ๋อเหลือ,อกหนึ่งตัวอยู่ตรงนู้นนะี่นาปากจัดการด้วยฉันจะทําการสร้างต่อไม่สนใจใครโอ้ก็ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยใช่ไหมล่ะนี่ยังใช้ไปไม่เยอะเลยนะเนี่ยเหล็กที่ใช้อะ่ะเอาล่ะงั้นฉันไปหาต่อดีกว่าโอ้จริงๆฉันต้องกินข้าวก่อนเพราะว่ายิวมากหิวมากหิวมาก <laughs> ฮิวมอร์กเลยนะใช่แล้วฉันฮิวมอร์กตำแหน่งใช้ได้ลยเนี่ยแ็นเจฮิวมอร์กก็มีอยู่บ้างบางทีวุย่ยกับข้าวเพียบเลยมีเจ้านูบ a เอไอทำกับข้าวที่มันดีจริงๆใช่เร็วเจ้านี่มันไม่ใช่อาชีพกุ๊กด้วยนะแต่ว่ามันทำอาหารแบบว่าเยอะแล้วก็เร็วสุดๆไปเลย <c oughs> โอ้ยสุดยอดนี่แหละที่ตามหาฉันจะลงไปทางใต้ดีกว่าเอาล่ะง,ง่ายๆสีส้ๆงั้นมาดูแถวนี้ดีกว่าว่าจะเจออะไรบ้างที่ไม่ใช่แค่หมาป่าโอ๊ยหมาป่าอยู่ข้างในขังได้ไหมเนี่ยออรู้สึกว่าแถวนี้เหมือนจะมีการเปิดแมพมาเยอะอยู่นะเนี่ย,โอ,ยโอ๊ยแคมป์มแคมป์แคมป์มีการต่อสู้ไปหรือยังแคมป์นี้อ้าหมาป่าใช้กระหานนั้นจวนฉันเห็นนะว่าแกใช้ควันเมื่อกี้หมายความว่ายังไงอะเ hey, ฮะ้ยเอ็นเจเอ็นเจเดี๋ยวฉันขอ AFK แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวฉันมาไปไหนอะฉันไปขอเข้าห้องน้ำทำธุร ายปวดขี้เหรอเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ฉันไม่ได้ปวดขี้อ๋อจิกกี้นายปวดขี้ก็พูดมาตรงๆเห็นหมเฮ้ยโอ้โหใครจะไปบ้าขี้ตอนเล่นเกมแล้วนานน่ะแหละแล้วนีบไปเลยเดี๋ยวขี้เต็มเฮ้ยโอ้โหอืมออโอเคงั้นเดี๋ยวฉันมานะฉันไม่ได้ไปขี้ซะหน่อยฉันไปทุลาร์นายปวดขี้ใช่ฉันปวดขี้เอาล่ะจัดการเดี๋ยวนี้ ถึงฉันจะจุกไม่เก่งแต่ฉันก็ยังจุกไม่เก่งอยู่ดีแอบยิงอยู่ไกลๆอ้าวทำไมถึงยิงแม่นจังเลยอย่าวิ่งอ้าอย่าตามฉันมานะอย่าตามฉันมานี่เอออย่าตามฉันมานี่นี่โอเคกระสุนหมดแล้วอ่ะสวยละสิแต่ว่ายังมีคนในอยู่นะแต่ว่ามันจะมืดแล้วนะอ้าอืมอืมขอแค่เข้าไปข้างในเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าเดี๋ยวมืดแล้วจะสวยเอามีอีกหรือเปล่าลึกใจกว่านานหลังไม่มีโอเคอุ้ยถังน้ำมันฉันว่าถ้ากลับไปรอบนี้จะต้องบอดปะปะจะต้องบอดล็อกบอดแน่นอนโอเคงั้นพอเข้าไปดูข้างในหน่อยแล้วกันนนว่าใีม ที่ของดีดีหรือเปล่าบนบันไดมาแล้วก็เจอป้าบทางน้ำมันมืดจังเงยมองไม่เห็นแล้วถ้าเปิดกล่องดูก็จะรู้ว่าเราจะเจอกับอ้วเจอกับหมาป่าที่กำลังจะพุ่งมากัดฉันอยู่นี่ไงล่ะโอ้ยใจเย็นๆค่ะพี่ โอเคฉันคิดว่าแบบนี้น่าจะปลอดภัยอยู่ก่อบันไดเอาไว้ก่อนเ้ยแล้วก็เสียบแบนเดจเข้าไปอ่าุดยอดแล้วถ้าเกิดมันขึ้นมาข้างบนแล้วมันล่วงลงมาทำยังไงเนี่ยแต่ฉันว่ามันน่าจะมีอยู่เท่านี้แน่ตายกระจอกอ่ะไม่น่าพูดเลยโดนฟ้าผ่าตายแน่ฉันมาตัวเดียวหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดว่าฉันฆ่ามันได้แล้วมันจะมาอีกฝูงหนึ่งหรือเปล่าแต่เสียงดีไม่นาเสียงไหมมันก็คงต้องเสียงก็ตรงนี้มีแบนเดจด้วยนี่นะนี่ไงบอกแล้วเจอแบนเดจเยอะมงบอกว่าฉันจะตายแน่ๆแล้วฉัน เชีวเชีวเชีวเชวบินกัไปเก็บเลยแล้วกันว้าเียบ้อยมีกล่องตรงไหนอีกนาะจริงสิยังไม่ได้เข้าไปดูข้างในเลยอ่ะขเข้าไปดูข้างในหน่อยนะครับอ้ยเลยอ้าวทำไมชิกี้ตายชิกี้ไปขี้แล้วชิกี้ก็ตายแล้วชิกี้ไปเหยียดเอฟเคตรงไหนคิวตายหรือเปล่าอนาใจแท้ๆเปิดกล่องก่อนก็แล้วกันนะ ฉันมีถุงอยู่แล้วว่าฉันอยากได้ถุงที่โหดกว่านี้ไม่ได้เลยเดี๋ยวต้องรีบกลับไปช่วยชิกกี้รือเปล่านะเพราะว่ากระเป๋าก็ใกล้จะเต็มแล้วด้วยอ่ะยังไม่ได้หนังเอาฟ้าไปแลกอีกตั้งหากกล่องมันมีเท่านี้จริงๆเลยอ๋อเจอเดล็กตรงนี้สวยโอเคกระเป๋าเต็มแล้วไปช่วยชิกกี้กันดีกว่าหูเลกเหล็กจิงอะไรได้บ้างเนี่ยทิ้งถ่านเอาเหล็กดีไหมนาโอเคเป็นคนที่ชอบจับปลาสองมือลากถ่านไปก็ได้อ้ถ่านฉันหูลากไปด้วยชิกกี้ฉันมาแล้วฉันจะมาช่วยนอยชิกกี้่ายได้ยังไงกันนี้ ตาหนาวสุดๆไปเลยอ,ะอ,อ่ะ้นี่มันต้นเค้กเดงแจว้วต้นเค้กที่ว่าหายากก็อยู่ในส่วนของเราแล้วตอนนี้ที่เหลือก็เอานี่ไปใส่โอ้ได้มาเยอะเ,อเรื่องแต่สุดท้ายก็ยังเยอะไม่พออยู่ดีเหรอเนี่ยเมื่อกี้เห็นอุงเท้ากระต่ายฉันว่าเอาอุงเท้ากระต่ายไปรับเบนเดดดีกว่าโอเคเรียบร้อยในระหว่างทางนี้ก็เดินตามหาเหล็กต่อไปโอ้โหแล้วกวางดันหิวโซกคืนนี้ซะอีกระอดไม่แน่ันเก็บให้หมดเลยโอ,อ้ยมืดแล้วอย่างนี้สวยแน่ช่วยแน่กลับก่อนดีกว่าเอาแหละเอ็นเจฉันกลับมาแล้วเอ๊ะว่าแต่ทำไมฉันไปอยู่ตรงกอง เ,เออนี่ฉันก,ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฉันเห็นว่านายตายอะ่ะสงสัยเจ้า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 โนโบจะลากนายมาที่นี่นะเร่ฉันตายอย่างนั้นเหรอใช่แล้วล่ะเฮ้ยดูท่าทางน่าจะหิวตายนะนีน่ยแล้วนายไปไปยืนเลเรตรงไหนอะ่ะฉันยืนอยู่ตรงนี้อืน่าจะหิวตาย,ยาจริงๆนั่นเลยไหลเอาเถอะพอดีไม่มีเป็นเด็กันเลยเชิญมานาคิดให้เลยนะอ นั่นเองเหมาะสมดีนะชิกี้นายกลายเป็นไก่ย่างแล้วอ่ะพี่ฉันมาอยู่ตรงกองไฟเพราะว่าฉันโดนเผาสินะเออกลายเป็นไก่ย่างเลยเชยวโดนนูปเอไอย่างซะแล้วตอนนี้เออกวางกวางเพิ่มไปคืนนี้กวางโหดเอาแหลกกลับมาแล้วฉันก็ทําหน้าที่การคราฟฉันวางของมาทําการป้องกันบ้านต่อครับเลยรัวๆนี่โอ้โหสุดยอดสุดยอดชอบการคราฟรัวๆจริงๆเลยไ้ใช้หมดแล้วหรอยังไม่หมดเลยเจเลยประมาณร้อยกว่าอันเลยนะโอ้โหชิวๆนายลองคำนวณดูสิว่ามันจะครบหรือยังอ่ะเพราะ ว่าฉันจะต้องออกไปหาแล้วประเด็นคือตอนนี้น่าจะเกือบหมดแมปแล้วว่าเพราะแมปเรายังอยู่แค่ระดับห้าอยู่เลยอ๋อต้องขยายต่อไปถึงจะมีเหล็กเพิ่มสินะใช่แล้วอ,อ่ามันดูดูแล้วเนี่ยน่าจะสร้างล้อมรอบสำเร็จได้แบบง่ายๆเลยแหละแต่ว่าออก็ยูงกักว่าเราจะสร้างกี่ชั้นน่ะนายคิดว่ากี่ชั้นดีอะ่ะเอาเป็นว่ามีเหล็กเท่าไหร่ก็คราฟให้หมดเลยแล้วกันงง้นสินะถ้าชจบนี่วางไปเลยเอาล่ะฉันออกไปหาเด็กต่อดีกว่าโอ้จริงสิแถวนี้ฉันคิดว่าน่าจะยังไม่มีการเปิดมาก่อนนะเนี่ยงานฉันขอขึ้นปานต้นไม้แล้วล่ะเลลยแ้วกออ นั่นไงประตูยังปิดอยู่โอ้เป็นเดดอีกแล้วโอยังไม่ดีเลยมีบันเดดเยอะอย่างนี้ตาย,ย,ายาแหนมในฉันกระสุนเพื่อละละละัวๆเอาล่ะไปกันต่อเออปูนี่ไงยังมีเหล็กลงเหลืออยู่ไหนดูซีฉันอยู่ตรงไหนอ๋อแล้วก็ตรงนั้นจะไปคาเบ,บนเดดโอ้เบนเดดก็มีเยอะแล้วนะโอ้ฟาผ่าเขาให้แล้วอาจจะตายเพราะสิ่งนี้ก็ได้ลงนาหรือเปล่านะลงนา ทำไมถึงไม่ค่อยมีเชอเพิงเลยอ่ะขอเข้าไปดูหน่อยได้ไหมคบพี่ครับอืมเจอแล้วเก็บได้แค่อีกสองชิ้นเองเนี่ยกระเป๋าก็ไม่ใหญ่หนัง<ข>อัลฟาก็ยังไม่ได้ปปไปหินปินกันไปเสียใจเหรอโอเคเปิดกล่องดูก่อนละกันว่าจะได้อะไรขอถุงให,ใหญ่ขอถุงใหญ่หญโต๊บถุงใหญ่จริงด้วยอ้ห ดสมดังคําปาถนาะโอ้โยนี่เธอท่องคาถาอะไรทําไปได้สิ่งที่อยากได้จากกล่องด้วยเนี่ยก็นั่นน่ะสิฉันก็แค่แบบว่าอยากขอถุงใหญ่ๆอยา่างนันก็ได้เฉยเลยอะ่ะแจ๋วเลยฮะในตอนเนี้ฉันกําลังแบบว่าสร้างแบบว่าดูเดือดเผ็ดมันมากเลยไม,ไม่ไม่เคยสร้างอะไรได้รัวแล้วก็มันขนาดนี้มาก่อนนั่นแหละคือนายเลยสร้างไปเถอะเจิบเจ็บโอ้โหฉันบอกเลยนะฉันจะใช้เหล็กแบบไม่เกรงใจใครใช่ในายมีหน้าที่ใช้ก็ใช้ไปเถอะมนคนหาก็มีหน้าที่หาใช่สินายก็มีหน้าที่ใช้อย่างเดียวนี่มันง่ายดีนะทำไม ไปไปมามามันเหมือนตัดพอสงงางันแต่พุงแต่พออะไรกันชิคกี้ฉันก็พูดลอยๆไปเฉยๆไี่บอกเลยว่าเผิ่มแป,ป๊บเดียวเนี่ยจะวางล้อมรอบครบแล้วนะอิงเหรอแค่นั้นแหละตอนนี้เกินครึ่งรอบแล้วชื่อแต่ว่าต้องคราฟเพิ่มแล้วแหละโอ้โหเหล็กเราสูงไปไหนเนี่ยโอ้ยฉันมีอีกบอกเลยผมมีให้อีกครับงั้นฉันคราฟรัวๆเลยดีจับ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 เออสบายใจซะจริงนะเ <c oughs> อาล่ะฉันจะพุ่งกลับบ้านไปแล้วนะ พี่แกมาไล่ฉันแล้วไล่ได้ยังไงกันนู่นเขามีการต่อสู้กันอยู่ที่บ้านเนอวบาไปเลยเฮ้ยวันนี้มาปลูกแคมป์นี่นะไปแล้วก็ยังสร้างไม่เสร็จเลยอะ่ะโอ้ยจะวัดสะหน่อยว่าแคมป์ที่สร้างด้วยชัดวางของที่ฉันพัดภูมิใจเนี่ยมันเก่งขนาดไหนแต่ว่าตอนนี้ฉันกำลังจะโดนฆ่าฉันกอดแทงน้ําอยู่เฮ้ยเอ็นเจจะเอาชิวไปล,ลาดโดยการเกาะแทงน้ํเหรอคืนเนี้ยใช่แล้วฉันจะกอแทงน้ําอย่างนี้จนกว่าจะเช้าเลยเอาเป็นว่าฉันให้เจ้านุบจัดการแล้วกันแล้วฉันก็ทําการสร้างต่อเฮ้อ้ีมาละให้เจ้านุบกเฉยเลย ฝากด้วยนะเจ้าโนบเฮ้ยโอ้โหมาจากไหนเนี่ยวกำลังสร้างเพื่นๆโอ้ยโดนแน่เลยโอ้ยไม่ต้องห่วงเจ้าโนบจัดการให้แล้วเชียวเชียวใช่ไหมเจ้าโนบการต่อสู้จบสิ้นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าโนบอยู่ดีก็เอาปืนเลเซอร์ไปยิงใส่หัวกวางเฉยเลยน่าจะแบบว่าโมโหมานานเอาละเช้าแล่วปลอดภัยละฉันไหนตำรวจดูหน่อยสิเฮ้ยจิกกี้ทำไมมันบอกว่าเจ้าหู นั้นยังอยู่รอบๆอยู่เลยอ่ะอ่าโอเคเหมือนว่าเจ้านุชจะจัดการเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นี้เฮ้ยเคยเอาแบตแท็บวางไว้ตรงนี้เนี่ยมันขวางทางวงสวิงของฉันจริงๆเลยฉันเองเฮ้ยโอ้โหเอ็นเจมันสามารถทําลายแบตแถบได้ไหมอ่ะมันไม่ได้เจ๋เหมือนกันนะมันอยู่ในเส้นที่ฉันพยายามจะวางเลยอ่ะเอาอย่างไรดีล่ะเนี่ยเอาเป็นว่าเลยไปหน่อยไม่เป็นไรหรอกมั้งหนีเฉียงเฉียงเฮ้ยวงกลมมันเพอร์เฟกต์ของฉันจะต้องมาหลบให้แบตแถบสามอันที่ฉันเหยียบตายอย่างนั้นเหรอเนี่ยใช่แล้วก็นายเชื่อไนี่นาะเฮ้ยโอ้โหเจ้านุบบกกก็เเเเหหยยยยีมือนนนนัััะราู่ด้้วทงคล อยาให้ฉันเห็นเธอเหยียบแบแถบตัวเองนะเอ็นเจไม่มีวันจะหรอกเฮ้ยหน่อยเนี่ยกางไว้รอเลยแล้วกันเอาแหละเอ็นเจในตอนเนี้ยฉันก็ได้สร้างกำแพงป้องกันที่สร้างจากชั้นวางของครบแล้วโอ้ยสุดยอดไปเลยฉันเจอทางแก๊สใช่ฉันเจอฉังแก๊สเดี๋ยวนะไม่ฉันใหม่ฉันกำลังพูดถึงกำแพงอยู่เอ็นเจอาอถอยก็ฉันเจอทางแก๊สนี่นะก็ฉันบอกว่าฉันภูมิใจนําเสนอมากๆเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันดูแบบว่าใหญ่โตอลังการแล้วก็เท่มากๆเลยอะ จะมาดูด้วยตาของเธอเองแล้วเธอจะภูมิใจว่าการสร้างบ้านที่รอบรอบด้วยชั้นวางของเนี่ยมันเท่ขนาดไหนชั้นเดียวพอหรอชิกี้ไม่พอหรอกจะจะสร้างเพิ่มเออเพราะว่าชั้นหาเหล็กให้นายแบบว่าตาฉ่ำมากเลยตอนนี้ถามจริงใช่แล้วฉันหายไปสองวันเต,ต็มๆนี่คือหาถามาหาเหล็กทั้งนั้นเลยนะเนี่ยจะอได้พวกเชื้อเพลิงมาเพิ่มไหมอะได้มานิ นอยเองอ่ะสว่วนมากจะมีตะเล็กอะชิคกีโ้โอเคถ้าอางนั้นก็ทําให้ฉันสามารถสร้างได้เพิ่มตัวตัวสินะถ้าเป็นไปได้อยากให้เปิดแคมป์อยู่เหมือนกันนะอยากเชื้อเพลิงที่เอามาให้ก็น่าจะช่วยได้เยอะอยู่นะโอ๊ยกระเป๋าเต็มแล้วต้องกลับเลยวนี่<ะ>เธอไปนานแค่ไหนหลายวันแล้วน,นี่ยฉันโดนฝูงหมาป่าก,กําลังไล่อยู่ขอกลับมาแบบมีชีวิตนะเอ็นเจอย่าตายกับหมาเข้าใจไหม พยายามนะจิ๊กตอนนี้ฉันก็จะพยายามสร้างต่อไปเรื่อยๆคิวๆโอ้ยพี่แกมาแล้วเอ๊ะทำไมได้ยินเหมือนเสียงกวางไล่ไข่ทุกคนไล่จานได้เลย <laughs> โอเคกลับมาละอ๋อครัวแคมไฟกำลังจะจะจะซีมองแทงแล้วโอ้ยดูเหมือนว่าจะต้องทําการเพิ่มแคมไฟก่อนสินะตอนนี้แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาสร้างต่อนายจำเป็นจะต้องทำนะจิ๊กได้เลยเพื่อปลดล็อกอาชีพเม้นพอดีเลยต้องตัดต้นไม้สินะใช้เล้วโอ้ยได้เหล็กมาเยอะเหมือนกันนี่นายเอ็นเจอ๋อแน่นอนเอ็นเจเธอมองที่โต๊ะคราฟไว้มันมีอะไรจะให้เธอดู ไหนอะนี่ดูที่โต๊ะคราฟไว้นะดูออยู่โอ oh! oh wow! oh ้โอ้โห ใช้แบบไม่เกรงใจกันเลยเจ็บปวดมากหายไปครึ่งหนึ่งพันในสามวิตทษดีเอ็นจพอดีว่ามันมันมือไปหน่อยโอ้โหบอกทีว่านี่คือพอใจแล้วพอใจแล้วนะตอนนี้เดี๋ยวฉันต้องคราเพิ่มอีกนะโอ้โหจ้าโนบี้ก็สร้างอาหารเก่งเหลือเกินเต็มไปหมดเลยเรามีอาหารกินจนวันตายเลยอะฉันบอกเลยเอ็นจจะย่อเลยอะเอาล่ะฉันจะออกไปหาเหล็กให้นายต่อแต่ว่าพ้นคืนนี้ไปก่อนดีไหมนะเฮ้ยเจ๋งเลยอะชิกกี้แล้วมีทางวิ่งเพิ่มเลยลู่วิ่งขนาดสูงเดี๋ยวมันไม่ใช่ลู่วิ่งเอ็นจมันเป็นป้อมปราการหนักล่ะ ททไอ้ตายเ <discussion. S 1> ถอโอ้โหทาป้อมปราการฉันเสียชื่อหมดงานไปแล้วนะไหนเอ่ยเล็กจ๋าพี่มาแล้วจ้าโอ้ตัวนี้พระเดีแสดงว่ามันเกิดใหม่อย um ่างงั <M> ้นหรอรัพยากรรีอย่างงั้นเลยเฮ้ใช่เหรอเอ็นเจมันไม่ได้แต่อุกนเจอโจดถอดเธอเจอเธอคือใครอ่ะมีเขาโอ้ฉันจะจัดการมั่นนี่นะนี่ นี่นายคิดว่ายีๆๆ่สิบสี่อาจจะพอพอไหมพอไหมพอโอยก็ะจอกค่ะมีข่าวไม่ดอบอะไรดีๆให้บ้างเลยอย่างเช่นขนหมีอะไรเงี้ยไม่อยากจะมีในแพชหน้าก็ได้นะเอ็เนจ่<อ>ไ,ได้รออัปเดตอยู่อะเดินทางต่อดีกว่าฉันการเดินทางของเอ็นจและการหาเหล็กของเขาโอยฉันเห็นนะข้างใต้นั้นมีอะไรอยู่ <c oughs> น่าไงโหยหลงคิดว่าจะหลบชัดพ้นอย่างนั้นเหรอนี่อ๋อ เอยใจเย็นก่อนเราเค่อยคุยกันไหมแล้วทำไมหมาตัวนั้นหัวทิ่มอย่างนั้นน่ะใจเย็นเดี๋ยวหาของก่อนของมันก็เยอะเกินอ้ยเออ้ยไ,ได้แล้ว ของที่บ้านไหมอ่ะอ๋อเหมือนจะยังไม่มานะป่าเอ๋ยเอาแล้วไปรังแกหมาในกรงดีกว่าเฮ้ยเอ็นเจหมาในกรงเธอก็ไม่เว้นอย่างนั้นเลยไม่เว้นหรอกคนอย่างฉันน่ะนี่อยู่ในกรงก็คือสมควรจะโดนแล้วล่ะว่าชอบไล่กัดคนอื่นก็ไปทั่วไงล่ะอืมอุ้ยอ้ยจะวุ้ยจมันมีมันกัดกว้างมากเลยอ่ะโอ้ยหมดแล้วคุณนายฉันเอาแหละเอ็นเจเธอทำการทการล่ามาเยอะๆเลยนะพวกเหล็กแหละได้เลยขอแวะแป๊บหนึ่ง เห้ื่ยตอนนี้เหล็กเราเริ่มล่อยหล่อแล้วฉันว่าต้องทำการอัปเกรดแคมป์ไฟให้เสร็จก่อนดีกว่าถึงจะได้หาของได้ง่ายมากขึ้นะนะเพะนั่นนะจีเพราะมันไม่ค่อยจะมีแล้วฉันไปกั้งนานได้มาสองชิ้นเอย่างอ่ะทรัพยากรหมดโลกสินะเอ็นเจเทลล่าซะแบบว่าหมดเกี้ยงเลยฉันคิดว่ามันน่าจะทจแทบจะไม่เหลือแล้วว่าทิกกี้งั้นรอแป๊บหนึ่งฉันกำลังตัดไม้อยู่อาจจะาจจะอาจจะโอ้ย,โอ,ยโอ้โหเจ้าหนู่มกำลังวิ่งหนีกวางมาอย่างดุเดือดเติมถ่านก่อนแล้วกันต้้อองใชเเยยะแค่่่ไหนนนนกััีจุ๊บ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 จุ� งั้นฉันจะไปเปิดแแบบให้หมดเลยละกันแม้กระทั่งของที่แบบว่าพวกเชื้อเพลิงก็ยังแทบจะไม่เหลือแล้วอะ่ะโอ้โหน่าจะพลาดตรงที่เราไม่ทําการอัปเกรดแคมป์ให้ไวเชื้อเพลิงมันก็เลยลดลงไปเรื่อยๆอ่ะสิเอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะตัดไม้ที่ปลูกไว้เยอะๆนี่ก่อนเลยละกันเจ้าหนูปลูกไว้เยอะมากเลยเดี๋ยวฉันตัดก่อนนะโอ้โฉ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 โอ้โมโอ้โมโอัโฉโอ้โฉโอมโฉโอ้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 โฉ้อ้โกกนะฉโอ้รลลนนื่อ้โฉโอนเนีอ้โโอ โอ้ยเจ้าดูบเอาแครลลอทมาบดเป็นขี้ลงเครื่องไบโอฟิลแล้วก็ใส่เชื้อเพลิงไปด้วยโอ้นั่นก็เจ๋งแจ๋วเปลี่ยนพวกแครลลอทที่ไม่ใช้เอามาทําเป็นไบโอฟิลเชื้อเพลิงเจ๋งแจ๋วเลยนี่แหละเขาเรียกว่าใช้ขี้ให้ถูกวิธีเก <laughs> าเรียกว่าทรัพยากรรีไซเคิลหรือเปล่าจรินๆอ๋อใช่แล้วทรัพยากรขี้ที่ดี <laughs> โอโอเคทรัพยากรขี้ก็ทรัพยากรขี้โอ้ยฉันเจอเอ๋อฝนตกอีกแล้วอ่ะโอ้ยแถวนี้ก็มีเหล็กอยู่บ้างแล้วเนี่ยโอ้ยให้ตายเถอะฝนตกนี่แย่ชะมัดเลยอ่ะเติมช เชื้อเพลิงปกติมันก็ใช้เวลานานอยู่แล้วดันฝนตกซะอีกมันโดนฟ้าผ่าโอ๊ยทำไมไม่มีทรัพยายกรที่เป็นทังคงอะไรบ้างเลยอ่ะน่าจะหมดโลกแล้วหละเจดูทรงแล้วจริงด้วยแฮพวกเราเปิดจะหมดโลกแล้วอ่ะนันพยายามจะเอาเชื้อเพลิงใส่สู้กับสายฝนอยู่ตอนนี้เจเจเจ,นะจเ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 นเจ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 ้าเจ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  โดนจนได้เอาไง,งเราบอกแล้วเอ็นเจเกบตายเลยชิกี้บอกเลยอืมกินแบนเดตเรียบร้อยกินแบนเดตฮะใช้แบนเดตเรียบร้อย <c oughs> โอ้ยเอ็นเจเธอกินแบนเดตแล้วเหรอกินไม่ได้ลเลยอาอยาขนาดแท้ต้องแทงเข้าไปในเส้นเลือด <c oughs> ฉันเจอแบนเดตเยอะมากเลยชิกี้นั่นถือว่าโชคดีใช่ไหมไม่ค่อยอะ่ะฉันรู้สึกว่าฉันกำลังจะตายอ้าวนั่นไง หมาก,กัดหมาเพียบเลยอ๋อเอ็นเจฝนนี่มันทําพิษมากๆเลยอะ่ะมันแบบว่ามันสู้ชั้นสุดๆไปเลยอย่าตามฉันมาเลยมันไกลแล้วนะให้ฉันไปเปิดกองตรงนั้นเถอะฉันอยากได้ถังน้ํามันด้วยอะ่ะอเดียวเดี๋ยว,ยว,ยวอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เจียงอย่างนี้ไม่ใช่ว้าวโอเคในตอนนี้เราได้ทําการอัปเกรดแผนที่แคมป์ไฟเป็นขั้นหกแล้วอ้สุดยอดเลย โอ้เดี๋ยวนะคืนนี้โดนบุกนี่นะมาดูกันดีกว่าว่ากำแพงป้องกันของฉันเนี่ยขนาดนี้แล้วมันจะกันได้ดีแค่ไหนฉันก็อยากรู้เหมือนกันวุ้ยเป็นไงล่ะเจ้าพวกนั้นมันเดินเข้ามาไม่ได้จริงด้วยเอ็นเจแล้วมันยิงธนูไหม,ไมอ่ะแล้วลูกธนูุนูุไหมอ่ะฉันยืนให้ยิงเลยนี่วุ้ยทะลุไหมไม่รู้แต่ว่าเจ้านุ๊มันสามารถยิงทะลุออกไปได้โอ้เจ,จ๋งเจ๋เลยสิไม่โดนนะฉันไม่โดนยิงเอ็นเจเฮ้ยไอตอนที่แบบว่ามีชั้นเดียวยังโดนยิงอยู่เลยแต่พอมีสามชั้นแล้วมันไม่สามารถยิงเข้ามาได้เอ็นเจถือง 1>, 1ชั้นโดนยิงทะลุได้ส่วน2ชั้นก็ยังโด u u. นยิงได้อยู่แต่ถ้าเป็น3มชั้น,นขึ้นไปเนี่ยเหมือนว่าขาตู้ไอ้ขาโต๊ะมันจะเยอะมันก็เลยแบบว่ายิงติดแต่ซแลวเจ้าพวกนี้จะแบบว่าสามารถปีนเข้าไปได้ไหมดูท่าแล้วเนี่ย,เด,ยเดี๋ยวฉันไปลองล่อมาก็ได้นะ <laughs> เฮ้ยทางนี้พวกบอกว่าทางนี้ไงเอานน่เดี๋ยวฉันจะลองลากเข้ามานะมาไหม <laughs> ปีนสิ <laughs> <laughs> ชีพ้พงให้กรล์ฟโออดูเหมือนว่ามันจะปีนตรงขาตู้ได้นะนใช่ไหมอะกระโดดตามนายขึ้นมาน่ะสิโอ้มันกระโดดตามชั้นเฉยเลยแต่ว่าเมื่อกี้นี้ก่อนหน้านี้ตัวอื่นก็ติดหมดนะทำไมตัวเมื่อกี้นี้มันกระโดดได้อะ เลยตกใจหมดเลยว่ากี้ดี้เอ๊ะมันพลาดตรงไหนฮะไม่เข้าใจเลยฮะอย่างนี้แสดงว่ายิ่งทําหลายชั้นยิ่งแน่นหนาถ้าเป็นสําหรับว่าเราจะใช้ตู้ในการสร้างบ้านนะนี่่ะคุณลุงยังขึ้นมายืนตรงนี้เลยอ่ะคุณลุงแรกของยังขึ้นมายืนตรงนี้ได้ใช่แปลกแล้วแหละแปลกๆปอะไรเนี่ยอันนี้กี่ชั้นแล้วอ่ะตอนนี้ชั้นที่สมใกล้จะเสร็จแล้วอ่ะตรงไหนคือชั้นที่3ามเหรออ๋อด้าไหนใช่แล้วเป็นไงล่ะดูแน่นหนาใช่ไหมล่ะโอ้จริงๆแล้วตอนเนี้ก็น่าจะเหลือเืออยู่หลายชั้นคร ในตัวฉันเยอะมากเลยตอนนี้โอ้ก็ไปเอาภปรารกิจใกล้สำเร็จแล้วนะสิใช่แล้วเอาแค่ชั้นนี้ก็น่าจะแน่นหนาพอแล้วแหละโอเคแต่ตอนนี้ชั้นที่3ก็เสร็จเทียบร้อยแล้วโอ้โ oh. หอยากจะสร้างเพิ่มจริงๆเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย,อยช่วยล้ว เดี๋ยวนะเอ็นเจเกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ยโอ้ยจะล่อหมาลงกบะดักตัวเองจะล่วงลงไปเองล่วงลงกับดักหมาอย่างนั้นเหรอใช่แล้วไ้ตายเถอะเอ็นเจเอ็นเจรีบกลับบ้านมาดูแล้วตอนนี้โอ้โหแบบว่าเป็นฐานทัพแบบอย่างเท่เลยอะ่ะแป๊บน,นึงมนาะชิคกี้ฉันจะต้อชีวิตรอใจตรงนี้ให้ได้ก่อนอโอ้ยทีนี้ล่วงดอกสองเลยนะเอาฟาเอสียงอะไรอะ่ะ เดี๋ยวเฮ้ยตายเฉยเลยไอ้เจโดนอะไรอ่ะตกใจหมดเลยตอนนี้ว่าเลือดพี่กับเหลือน้อยอยู่แล้วอ่ะน้องที่มีเป็นเดชเป็นร้อยจะพี่เอาชีวิตรอจะกวางไม่ได้เพราะว่าพี่ประมาทเกินไปมาแล้วเจ้าว่าเสียงอะไรโดนโดนกวางเล่นอย่างนั้นเหรอเนี่ยใช่แล้วโอเคเดี๋ยวฉันจะไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละรอแป๊บนึงนะมาเช้าๆเลยก็ได้นะไม่เป็นไรหรอกแค่นอนรอไล่รอไล่เลยเหรอพูดไม่ชัดเลยเอเจจะนน อเอาแหละฉันจะออกไปเดี๋ยวนี้เลยไอ้ชืบไอ้ชิบมาแล้วมาแล้วรอแป๊บนึ่งนะน้องพี่กำลังมาช่วยแล้วน้องๆไม่ต้องรีบฉันกำลังฝันอยู่ได้ยินเสียงตัวอะไรวิ่งต J, ามโอ้ยเจเธอวิ่งมาไกลเหมือนกันนะเนี่ยนี่เธอกำลังจะวิ่งกลับบ้านจริงหรือเปล่าเดี๋ยวทำไมไกลจังโอ้ยโอ้โหโดนหมาไล่ซะด้วยอิงกี้ซีวีก็จะช้าฉันได้ยินเสียงอะไรบางอย่างฉันมาหาแล้วนี่เดี๋ยวจ <c oughs> <c oughs> ิกกี้ไม่ได้เลยหลังแบะเลยโหูเดี๋ยวนะตามมาเยอะตามไปตามมาเยอะเหลือเกินจิกกี อุ้ยธี่วันวันที่เท่าไหร่เนี่ยทำไมวิ่งเร็วจังเลยนายจะต้องมุดบล็อกแล้วล่ะโอเคเช้าเรืยองเนี่ยอีกห้าวิสวยแล้วฉันไม่น่ามาเลยเ <c> ฮ <oughs> ้ยจะปัะ๊บเกือบเกือบโดนหลังแหวงอีกรอบหนึ่งอีกรางอ,อีกรอบหนึ่งคือตายแล้วนะเนี่ยเฮ้ยประเด็นคืออะไรรู้ไหมหมาป่านี่มันหมาป่าจริงนี่น่ะเฮ้ยเราจะทำยังไงเนี่ยฉันไม่มีกระสุนปืนวิ่งออกไปให้ไกลที่สุดเลยจิ๊กโอเคแล้วเดี๋ยวฉันกลับมารอแปดหนึ่งนะเอ็นเจมันตามอยู่หายแล้วหายตามแล้วโอเคเดี๋ยวฉันวิ่งอ้อมโอ้ยลำบากจัดเลยองวมันก ได้ยังไงเนี่ยมันใช้กระถาหหายตัวไปอ่ะโอวยลำบากลำบากจริงๆเลยเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวกลับมาเอ็นเจอ้ยเห็นจูไกลมากไกลสุดๆแต่มันก็ยังตามอยู่โอเคจะจะวิ่งกลับไปหาเธออย่างรวดเร็วและฉับไวและฉันก็จะชุบทันทีพร้อมไหมเอ็นเจฉันพร้อมโอ้ยติดต้โหมันนอนอะไรตรงนี้เนี่ยเอ็นเจตายต้องลาฉันออกไปแล้วล่ะเอเจมันบลักก็เก็บของไปก่อนสิมันติดกล่องเ๋ยฉันต้องเปิดกล่องก่อนนะรอแป๊บนึ่งนะฉันอยู่ในกล่องยังงั้นเหรอใช่แล้วมันบักตัวเธอดินก โอ้็วมันโดนอ๋ออย่างนี้ที่เองโดนกล่องหนีบตายเลยนะเอ็นเจมยขนาดใจเท่เอานี่เอาแหละฉันไปก่อนแล้วปาร์ี้เอได้ยินอยู่ว่าเสียงมันอะไรสักอย่างแต่หันมาทีนึงก็ไม่ทันแล้วเอาแหละแล้วนี่คือชั้นสุดท้ายที่จะฉันจะสร้างกําแพงชั้นวางของโอ้ยทาไมคาว่าชั้นมันเยอะจังเลยกำแพงชั้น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 วางของใช่แล้วเพราะมันมีหลายชั้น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 วางของเต็มไปหมดเลยดูรอบๆเราสิมันเสียหู กยกี่ช้นเนี่ยจิกีแน่นหนาสุดๆฉันบอกเลยหนาเกินต่อให้กวางอยากจะเข้ามาก็เข้าไม่ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะดิดเอาแหละแล้วลในตอนนี้ฉันก็ทําการสร้างป้อมปราการที่สร้างจากชั้นวางของเสร็จเรียบร้อยแล้วเอ็นเจเธอคิดว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะโอ้โหสุดคูสุดเท่สุดอันตรายเลยอ่ะใช่เวลาโหยิ่งหลายชั้นยิ่งดูเท่เลยดูดูดูความเป็นมิติของมันเซ่ดูยังไงจะพวกนั้นก็เดินเข้ามาไม่ถึงแน่นอนถูกต้องแล้วแหละแล้วดูเหมือนว่าหลักการที่มันกระโดดตามขึ้นมาได้นะก็คือถ้าสมมติมัน แล้วเรากระโดดขึ้นชั้นนะ่ะมันจะกระโดดตามใช่แล้วล่ะฉันเห็นเต็มเต็มตาแลวมันกระโดดตามนายเออแต่ถ้าเป็นแบบว่าป้องกันจากด้านในล่ะก็มันไม่มีทางขึ้นมาได้แน่นอนได้แล้ว,วพวกนั้นมันซื้อบือยังไงล่ะใช่แล้วแล้วธนูก็ยิงธนุไม่ได้โอเคแล้วก็าบาภารกิจของเราวันนี้สำเร็จแจสมบูรณ์แข็งแกร่งสุดๆไปเลยฉันวางของงานเอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนเจอกันพรุ่งนี้เวลาเดิมนะครับทุกคนบายบาย